เกาะช้างมีดีอย่างไร ก็ต้องไปดูกันวันนี้ลำหล่อยอร่อยแซ่บจะพาไปชิมเมนูเด็ดนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
ลำร่อยอร่อยแซ่บวันนี้พามาชิมเมนูเด็ดที่เกาะช้างจังหวัดตราดนั่นก็คือตำถาดทะเล ซึ่งตั้งชื่อเก๋ๆว่าตำเกยเกาะใส่เครื่องเคียงจัดเต็มทั้งกุ้งหมึกปลาและหอยที่ลวกจนสุกตามด้วยเส้นส้มตำและผักสด อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือหมึกน้ำดำที่ปรุงจากหมึกสดจากทะเลรสหวานนำเค็มตาม ต่อด้วยกุ้งย่างเนยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
ส้มตำมันก็ธรรมดาไปนะฮะเราเลยใส่ของทะเลที่เรา คือเราอยู่เกาะอยู่แล้วนะฮะของทะเลพวกเนี้ย เราก็เลย ใส่ลงไปไม่ได้มุ่งเน้นกำไร แค่อยากให้ลูกค้าได้ลองมาทาน นะครับเพราะเราเชื่ออย่างหนึ่งว่า แน่นอนว่าลูกค้ามาเนี่ยต้องมีรอยยิ้มกลับด้วยความที่ของผมเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของอยากให้ลูกค้าได้ลองมาทานนะส่วนหนึ่งผมมี Delivery ฟรี ลูกค้าพักรีสอร์ทไหนก็ตามผม Delivery ส่งฟรีให้หมดนะฮะราคาตามเมนูไม่มีการชาร์จลูกค้าทั้งสิ้น
ยกความสดจากทะเลมาเสิร์ฟแบบนี้ลำร่อยอร่อยแซ่บขอยกนิ้วให้เลยค่ะ อยากชิมไปได้ที่ร้านเดอะยูเทิร์นริมถนนบ้านหาดทรายขาวบ้านมาบค้างคาวเกาะช้างจังหวัดตราด อร่อยราคาจับต้องได้และยังมีบริการส่งฟรีสำหรับลูกค้าบนเกาะช้างอีกด้วย
โอ้โห ลำหล่อยอร่อยแซ่บทุกสิ่งอย่างจริง
อืม
ๆ นะคะโดยเฉพาะอาหารทะเล
โอ้โฮ
คือที่เกาะช้างอาหารทะเลอ่ะดีงามเพราะสดถูกไหมฮะ แล้วก็เริ่มต้นที่หลักสิบปลายๆไปจนถึงหลักร้อยแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ส่วนอาหารตามสั่งแหมห้าสิบบาทอิ่มแล้วนะคะ อร่อยไว้ใจได้จริง ๆ เพราะว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรของครอบครัวที่เขาอยู่ตรงนั้น
ใช่
ขายมาเนิ่นนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะ
ค่ะอืมนานมาก
อือหือนี่ร้านเดอะยูเทิร์นเกาะช้างไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
โอ้โฮ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เราจะต้องมีของกินที่แบบว่าโอ๊ยช่วยให้คลายหนาวกันบ้างดีกว่านะคะนี่เลยข้าวจี่ของอร่อยของดีของขอนแก่นนะจ๊ะ
ค่ะ อุ้ยมาจี่กันเช้าๆแบบนี้นี่ <laughs> ฟินเลยนะ
ใช่แล้วฟินเนาะอากาศเย็นๆสบายแบบนี้นะคะชาวขอนแก่นเนี่ยเขาต่างหาวิธีสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายทำให้เมนูพื้นถิ่นอย่างข้าวจี่เนี่ยตอนนี้เขาบอกเลยว่าโอ้โหขายดีมากขึ้นเลยพี่ชัญญา
เนาะ ค่ะ
โดยที่ร้านของป้านะคะป้าชื่อป้าขวัญใจ
อุ้ย
ใช่ซึ่งเขาขายข้าวจี่น่ากินไหม
กิน โอ้มากมากมาก
น่ากินเนาะปิ้งๆอย่างเงี้ยโหซื้อตอนเช้านะคะเขาขายอยู่ตรงริมถนนกสิกรทุ่งสร้างนะคะตรงข้ามกับวิทยาลัยบริหารธุรกิจเขตเทศบาลนครขอนแก่นจ้ามีลูกค้าเนี่ยตอนนี้บอกเลยมารอซื้อเยอะแยะมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอากาศเย็นไงนะ นี่เขาต้องทาทาทาแบบนี้นะคะ
โอ้โอ้นี่เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ถูกต้องเลย
ทาเยอะๆทาเยอะๆ
ทาเยอะๆใช่
ค่ะจุ่มจุ่มจุ่มค่ะ จุ่มเข้าไปค่ะอืมค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะคุณป้าขวัญใจเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาทำข้าวจี่วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย ชิ้น ชิ้นละ สิบ บาทเอง ขายหมดทุกวันนะคะ โดยช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าเนี่ยเหมาไปเลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็รับไปขายต่อด้วย มีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะโดยที่เขาเตรียมข้าววันละหนึ่งกระสอบหรือว่า
ค่ะ
ห้าสิบ กิโล ส่วนไข่ไก่ของเขาเนี่ยก็วันละ ห้าสิบ แผงเป็นแบบนี้
อุ้ยละมุนมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อยากกินเลยอ่ะ
ถ้าพี่ชัญญาไปซื้อนะ หนูว่าพี่ชัญญาต้องไปแบบว่ากำกับแน่นเลย ป้าขาเอาอีก
ใช่ อีกค่ะจุ่มอีกค่ะจุ่มอีกค่ะเออ
ใช่ปะ เนาะ น่ากินนะคะ โดยวิธีการปรุงไข่ของเขาให้หอมอร่อยเนี่ย
ค่ะ
จะใส่เกลือแล้วก็ซอสปรุงรสเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ อ
ถ้าเกิดืว่าผ่านไปก็แวะไปอุดหนุนป้าเขาได้เลย
ม
เพราะว่าเขาขายช่วงเช้า ขายหกโมงถึงเก้าโมง แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเริ่มบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่มเลยนะจ๊ะ แต่ต้องรีบไปหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าป้าบอกว่ามันหมดเร็วมากเลยช่วงนี้
ค่ะ จริงๆนี่นะคะป้าบอกปิ้งไม่ทันแล้วแม่เอ้ยออกปากท้องต้องรู้ยิ่งปิ้งไม่ทันใหญ่เลยอืมนะคะ
ใช่โอ้ยน่ากิน อื มนี่